ผีประตูปีใหม่ ในยุโรปยุคโบราณ ช่วงสิ้นปีเป็นเวลาที่มีความลึกลับและน่ากลัว เพราะคนเชื่อว่า ม่านระหว่างโลกคนเป็นและคนตายบางที่สุด นั่นหมายความว่า วิญญาณสามารถเดินข้ามโลกมาเยือนเราได้ง่ายขึ้น แต่วิญญาณเหล่านี้ต้องการอะไรกันแน่ และทำไมพวกเขาถึงเลือกคืนปีใหม่เป็นคืนที่จะปรากฏตัว วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ ในตำนานของยุโรป โดยเฉพาะในประเทศอังกฤษและสกอตแลนด์ เชื่อว่าคืนปีใหม่คือช่วงที่วิญญาณจะเดินทางกลับมาหาคนที่พวกเขารัก พวกเขามักปรากฏตัวในรูปแบบของเสียง เสียงลม หรือเสียงฝีเท้าเบาๆ ในบ้าน บางครั้งอาจทิ้งกลิ่นที่เชื่อว่าเป็นกลิ่นของความตายเพื่อส่งสัญญาณ แต่ไม่ใช่วิญญาณทุกดวงที่จะมาเยี่ยมเยียนอย่างสงบ บางเรื่องเล่ากล่าวถึงวิญญาณที่พยายามเตือนคนในบ้านถึงอันตราย หรือบางครั้งก็มาเพื่อขอให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ช่วยแก้ปัญหาที่ค้างคาให้ เช่น การส่งต่อมรดกหรือบอกความลับบางอย่าง ตำนานเหล่านี้แม้จะฟังดูน่ากลัว แต่ก็สะท้อนถึงความเชื่อที่ว่าแม้ความตายจะพรากคนที่เรารักไป แต่พวกเขายังมีความผูกพันและต้องการสื่อสารกับเราอยู่ คุณล่ะ เคยได้ยินเสียงประหลาดในคืนปีใหม่
กันบ้างไหมคะ